อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พบกับครูยังนะครับ วันนี้วันที่ สี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลานี้นะครับ เราจะมาเรียนวิชาการงานอาชีพ ซึ่งวันนี้นะครับครูจะสอนนักเรียนเรื่องแต่งตัวกันเถอะนะครับเนื้อหาเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้าต่อไปนะครับแต่งตัวกันเถอะนะครับ หนูอยากแต่งตัวเองต้องทำอย่างไรดีนะครับสิ่งนี้นักเรียนก็ โตแล้วเนาะ อยู่ป หนึ่ง แล้ว นักเรียนก็อยากจะแต่งตัวนะครับอยากจะแต่งตัวให้ดูสวยๆนะครับให้ดูเรียบร้อย ซึ่งการแต่งตัวเนี่ยคนอื่นถ้าเราแต่งตัวดีคนอื่นก็จะชมเรานะ พอเราชมเราเสร็จแล้วเราก็จะมีกำลังใจที่จะแต่งตัวให้สวยแล้วก็ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งเราจะต้องแต่งตัวให้เป็นนะครับ อ่าโอเค อ่าการแต่งตัวเนาะอ่านักเรียนก็มีอะไร อ่าก็มีเครื่องแต่งกายนะครับ ซึ่งเครื่องแต่งกายเราจะต้องแต่งกายให้เหมาะสมกับ สถานการณ์ด้วย ต้องเหมาะสมกับ ที่ด้วยใช่ไหมครับอ่าเวลาเราไปละหมาดเราก็จะมีอีกชุดหนึ่ง เวลาเราไปเที่ยวเราก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะ เวลาเรามาโรงเรียนก็จะมีอีกชุดหนึ่งใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกให้ให้ถูกด้วย ให้ถูกกาลเทศะด้วยใช่ไหมครับ โอเคครับอ่ะต่อไปสาระสำคัญเรื่องนี้ก็คือการแต่งตัวด้วยตัวเอง ซึ่งนักเรียนจะต้องแต่งกายด้วยตัวเองได้แล้ว ซึ่งเพราะว่านักเรียนโตแล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราแต่งกายเป็น คนอื่นก็จะชมว่า เราเป็นเด็กเก่งใช่ไหมอ่าเราก็จะได้มีกำลังใจมากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นักเรียนไม่ต้องไปพึ่งพ่อแม่แล้วนะครับอ่านักเรียนจะต้อง ทำด้วยตัวเอง พอเราทำเสร็จแล้วเราเป็นไงครับ เราก็ภูมิใจใช่ไหมครับอ่าเราจะภูมิใจในตัวเอง อ่าของเราใช่ไหมครับอ่าโอเค อ่าทีนี้มาดู นะการแต่งกายเราต้องจากเครื่องแต่งกายก่อน เครื่องแต่งกายก็คือเครื่องห่อหุ้มร่างกายมีหลายอย่างเช่นเสื้อ กางเกง ช่วยปกปิดร่างกาย รองเท้าช่วยปกป้องเท้าจากของ แหลมต่ำ อ่าโอเคนะ อ่ามันมีประโยชน์ด้วยไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวต้องมีประโยชน์ด้วยใช่ไหมครับ อ่าโอเค อ่าเครื่องแต่งกายแต่ละอย่างมีประโยชน์นะอ่าให้รู้ด้วยตรงนี้ อ่ะต่อไป เราจะแยกเครื่องแต่งกายเนี่ยนะเราจะแยกระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเครื่องแต่งกายของผู้ชายนี่เหมือนกับของผู้หญิงไหม อ่าแน่นอนอยู่แล้วจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับอ่าอ่านักเรียนลองดูของผู้ชายมีอะไรบ้าง อ่าเสื้อเชิ้ตเนี่ยเป็นอย่างนี้เสื้อเชิ้ต เสื้อกล้ามหมวก เข็มขัด กางเกงขายาวรองเท้าแตะ รองเท้าผ้าใบ จะมีรองเท้าหนังด้วยใช่ไหมนักเรียนเออมีรองเท้า ผ้าใบมีรองเท้าหนังซึ่ง การดูแลมันก็ ต่างกันอีกใช่ไหมครับ มีถุงเท้ามีกางเกงขาสั้นมีกางเกงขายาวเนาะ นี่โอเค อ่านี่ของผู้ชายนะจะไม่เหมือนกันโอเคอ่ะต่อไปดูของผู้หญิงอ่ะของผู้หญิงนี่จะสีสันมากมายเลยใช่ไหมครับมีตัวการ์ตูนประกอบมีดอกไม้อะไรประกอบเยอะแยะเลยใช่ไหมครับสีก็จะสีออก เอ่อ สวยๆหวานๆใช่ไหมครับอ่าก็เหมือนกันก็มีกางเกงขายาวมีหมวกหมวกผู้หญิงกับหมวกผู้ชายนี่บางทีต่างกันบางทีก็เหมือนกันเนาะอ่าบางทีบางอย่างเราก็สลับกันใช้ได้ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายต้องดูให้ดีนะครับอ่าเสื้อเสื้อยืด ชุดกระโปรงอันนี้ผู้ชายใส่ไม่ได้นะ อ่าถ้าใส่ไปแล้วก็จะเรียกว่าอะไร อ่าก็มีชื่อเรียกอีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเลือกให้เป็นนะ กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะ รองเท้าหุ้มส้น อ่าสิ่งเหล่านี้ที่นักเรียนดูก็จะเป็นเครื่องแต่งกายของผู้หญิง นะ อ่าโอเคต่อไปเสร็จแล้วนะครับอ่าต่อไปนักเรียนให้นักเรียนทำใบงานนะอ่าให้ทำใบงาน ให้นักเรียนวาดรูปเครื่องแต่งกายมา ห้าอย่าง แล้วระบายสีให้สวยงามนะเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างข้อที่หนึ่งให้ดูนะครับอ่ะสำหรับตัวอย่างข้อที่หนึ่งอ่ะนักเรียนดู โอเค นี่คืออะไรครับ อ่ะใครบอกได้บ้างรองเท้าไหมแบบนี้ อ่ะไม่ใช่เนาะมันเป็นถุงเท้าอ่ะหลังจากที่นักเรียน วาดรูปเสร็จแล้วให้ระบายสีให้สวยงามเสร็จแล้วก็ให้เขียนชื่อด้วยว่าเป็นถุงเท้า ไม่งั้นครูไม่รู้ว่าเป็นถุงเท้าหรือว่าถุงเท้าอ่ารองเท้าเนาะอ่าโอเคโอเคนะครับ อ่ะ โอเคนะอ่าให้นักเรียนทำทั้งหมดกี่ข้อครับห้าข้อข้อที่หนึ่งข้อที่สอง สาม สี่แล้วก็ห้าอ่าเสร็จแล้วให้นักเรียนส่ง นะอ่าส่ง อย่าลืมนักเรียนส่งที่โน้ตนะเดี๋ยวกูจะสร้างโน้ตไว้ให้นะครับอ่าสร้างโน้ตแล้วก็ให้นักเรียนไปคอมเมนต์แล้วก็ส่งรูปไว้ที่คอมเมนต์นะครับอ่าสำหรับวันนี้ขอจบการสอน ในวิชาการงานอาชีพ เพียงเท่านี้นะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์